อ่าสวัสดีครับผมคือนาย Psycho Gamer นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อันนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟ MC JPOP นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ ที่เพื่อนผมเป็นแอดมินนะครับ ก็คุณ Ihnu ยูเซอร์เป็นแอดมินนะผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้หน่อยนะครับ ถึง เออ มาโฆษณาเซิร์ฟเนี่ยนะ ก็ คุณ Ihnu เขาก็รีวิวไปแล้วแหละ แต่ผมก็จะมารีวิวซ้ำต่ออีกครั้งนะครับ ก็ อยากให้เซิร์ฟนี้แม่งดังๆ คนเล่นเยอะแล้วมันก็ lag โคตรแล้วมันก็ <laughs> เด้งไปหมดไม่ใช่นะครับนะตอนแรกนะครับนี่ครับปึ๊บเป็น โซนแจกของฟรีนะครับ ชุดเกราะต่างๆเลย นะมีชุดเกราะมีดาบแล้วนี่ก็เป็น นี่ครับอาหารนะครับ อาหารยังชีพ ผมชอบนี่มากเลยเอ้า มันเปลี่ยนเป็นนั่นแล้ววะแต่ก่อนมันเปลี่ยนเป็นนั่นเลย นี่แอปเปิลทองครับ อาหารยังชีพ ปึ๊บ แอปเปิลทองนี้ enchant ด้วยนะครับ นี่ เทพ ผมชอบนี่มากเลย นะ ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ อืม ก็เป็นจุด spawn ครับ เวลาเรา spawn มาเราก็จะเกิดตรงนี้ปุ๊บ นี่นะ ตรงนี้ครับปึ๊บโอ้ยไอแอดมินมันทำใหม่แล้ววะ ดาบ enchant อเอาเกินสามอัน เฮ้ย ดาบ อืมอันนี้ เป็นดาบ enchant enchant อครับ อือหือ คงคนคงมันอือแม่งโหดมาก แอดมินใจดีว่ะ โชคลาภ หายนะ คืออะไร อ่ามันคืออะไรโชคลาภหาย อืม คืออะไรวะ แบนที่โชคลาภหายนะ ไม่ <laughs> ไม่รู้ ช่างแม่ง แล้วนี่ปึ๊บ ก็เป็น เบอร์มือถือและสกายของแอดมินนะครับ อ่านี้เป็นแอดมินใหญ่นะ แอดมินใหญ่เซิร์ฟนี้ก็ใจดีนะ ก็มีแอดมินอยู่ประมาณกี่คนไม่รู้ผมจำไม่ได้ เยอะเยอะอยู่อ่ะ เออ แล้วตรงนี้ครับเป็นที่ปั๊มเวลครับ ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ครับ อืเปิดมาครับ แล้วก็กดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊มเงียบ นะ ปั๊มไล่ไม่มากขี้เกียจปั๊ม ปึ๊บตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ประมาณสี่คน เป็นโคตรเยอะไหมตรงนี้ครับภูมิใจนำเสนอเลยครับ ถังขยะนะ มีของอะไรเหลือใช้คุณก็ทิ้งมาตรงนี้ได้นะครับ เช่น ทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งหินไปแล้วกันเปิบ ฟูดับเลย <laughs> แน่แย่ ตรงนี้ก็เป็นขยะอีกอันนึงครับ แต่นี้มันมีความพิเศษอยู่ครับเวลาเหยียบแล้ว นี่เสียงมัน รู้เสียงครับแป๊บ เนี่ยมีเสียงนี้อยู่โน้ตบ็อก จึกจึกจึก นี่มีเสียงปุ๊บปุ๊บ ดูครับปุ๊บอย่ามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าเฮีย เผลอปล่อยตรงตา Ender ไป ช่างมัน ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับไปดูกันหน่อยมันคือกิจกรรมอะไร ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรม นี่พิเศษนะครับเป็นกิจกรรม วิ่งนะครับ running ตอนนี้เขาก็เปิดแล้วอุ้ยเกือบไปเกือบตก นี่เป็นกิจกรรมวิ่งนะครับก็คุณก็มาเล่นกันได้นะครับผมก็จะเล่นโชว์ให้ดูกันครั้งหนึ่ง ลิบ นี่ ทนไฟ ทนไฟแล้วก็ ทนไฟอย่างเดียว ไม่ได้ครับทนไฟอย่างเดียวมันจะอยู่ไม่ได้ครับ ต้องแดกแอปเปิลทองครับ เงียบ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  นี่คุณฟูต่อเนื่องทนทานด้วย ไปต่อครับปึ๊บ ตรงแรกครับ ตัดเซียนเนี่ย ฮึบอึบโอ้ชิต ไม่เป็นไรเอ้ยยืบปึ๊บต่อไป ต่อไปได้ฮึบนี่จึ๊บจึ๊บ กิจกรรมนี้ดีครับ free running โอ้เกือบตกไปนี่เราไปว่า ตกตกตกว่า ไม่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  ไม่ทนไฟครับไม่เป็นไรครับทนไฟ ตอนเจอเผาก็ไม่เป็นไร <laughs> ดีมากเลย อืม ถ้าใจง่ายๆครับคุณก็ไปหา Enderman มาสักตัวหนึ่งครับแล้วคุณก็ฆ่าแม่งครับ แล้วคุณก็จะได้ ไข่มุก Ender มานะ ไข่มุก Ender แล้วคุณก็จะว้าไปที่ไหนก็ได้เลยนะ นะไปกันต่อดีกว่าครับตรงนี้ก็ เริ่มเกรียนนะมาไปออกอุ้ยแหลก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 อู้ มาต่อเลย ครับตรงนี้ อืมนะ ตรงนี้ก็เป็น shop นะแต่ผมไม่สนนะครับผมจะรีวิวตรงนี้ก่อนนะครับทางไปสวรรค์นั่นเอง เยี่ยมมาก ไปสวรรค์ นี่ Enderman หวัดดีจ้าหวัดดี หวัดดี Enderman หวัดดี Enderman Enderman นี่ นี่ได้ไข่มุก Ender มาแล้ว น่า เยี่ยมมาก ไข่มุก Ender ใช้อะไรได้ มันก็เอาไว้ใช้ warp นี้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์การ warp ให้ดีที่ดูให้ดูครับ ฟึบนี่ warp ไปแล้วครับมาอยู่บนหลังคาแล้วครับ น่าเทพมาก และนี่ครับ warp ไปไหนดีตรงนู้นปึ๊บ warp ไปแล้วนี่ โอ้โหแม่งเทพมากเลย warp ไปไหนต่อดีครับ นี่อะไรเนี่ย บ่อน้ำแร่ อู้น้ำแร่ไม่เห็นมีอะไรเลย ซุปเปอร์อะไรวะเนี่ย นี่แกล้งแม่งหน่อยดิ แกล้งหน่อย เก็บมองตามาเดียบ มาเดียบน่ะ นะ ไอ้สไปเดอร์แมนเหมือนไส้แม่งอืทุบแม่งตีแม่งตก ตกเหวเลยเฮ้ย เย็ด แป๊บนึง รู้สึกว่ามันจะเป็นสวรรค์จริงๆว่ะ แจกเพชรเว้ย เยี่ยมยอดไปเลยจอร์ด โว้วดูได้สบายเลยว่ะไอ้แม่งโคตรเทพอะแม่งแจกเพชรเย้ เย้ มันมากครับอืมแม่ง นะ ไอ้นี่งงมึงทำอะไรอยู่โอ้ยมันจะยิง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  แป๊บนึง เออ fucking เป็นอะไรที่เฮี้ยมาก ไอโฟอิซาโฟ อย่างนี้ต้องแก้แค้นครับคุณผู้ชม อย่างนี้ต้องแก้แค้นครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ ใช่ไหม นี่หนึ่งสองเจ็ดของกู มึงตายแน่มึงตายแน่ มันไส้แล้วฮะโกรธแล้ว ใครตีกู นี่ เข้ามาแล้วครับ ว่าเดจ้าแอนเดอร์แมนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ผมมีแค้นส่วนตัวครับ แค้นนี้ต้องชำระ นั่นมันอยู่นั่นฮึบ ไม่ตาย ฮึบ ไม่ตายแต่มันเป็นไรวะ มันยิงกูอีกแล้วว้าย ทำไมแม่งไม่ตายวะ ทำไม ดูเชื่อแม่งก่อน แม่งเป็นสตาฟแน่เลยยิงกูอย่างเงี้ย สตาฟแน่ๆ จัดผักเอ้ย ช่างแม่งครับ เราก็มีไข่มุกเอนเดอร์ อืมแม่ง <laughs> เฮ้ยเรายังรีวิวไม่ถึงไหนเลยอะต่อไปนี่ที่หาตัง นี่ ก็สตาร์ฟไง นี่ที่หาตังครับ ตังอยู่ไหนตังหาตังไม่เจอเลยตังอ่ะตังตังทุย หาตังมันต้องหางี้ครับคุณเห็นไหมครับพวกนี้ ปั๊บนี่ครับ แม่งวิ่งมางี้มันก็จะ แม่งไม่ระเบิดวะ fucking shit นั่นไงแม่งดีเลยมากเลยฮิวย อืมอืม มา มามามา มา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  ชีดราบราบ อ้าว พากูมาไหนเนี่ย มองอะไรกันวะ เอ๊ะ มองอะไร หนีผมไม่พ้น สัตว์ผักเอ้ย ไม่รู้ครับ แม่งบอกว่าหนีมันไม่พ้น นี่นี่ นี่ผมเทพผมเทพ <laughs> มึงมันไหมเนี่ย หนุกไหม ถามหน่อย แม่ง เอา แหลก หนุกไหมครับ แม่งเอ้ย ต่อไปเลยครับอือแม่งเกรียน เอิ่ม เราใช้อะไรดี นี่ ตอนนี้เราไปหา เฮ้ยทางนี้ปึ๊บ เย็ดบ่อตกปลานี่หว่า ได้เวลาเกี่ยวเป็ดแล้วครับแม่ง เอ้เกี่ยวเป็ดเกี่ยวเป็ดเอ้มันมันเกี่ยวเป็ด แวบ จมเนี่ยเกี่ยวเป็ดแอบเกี่ยวเป็ดแม่ง หนุกดี เกี่ยวเป็ดครับแม่งหนุกครับหนุกหนุกแอบแฟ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 บ แฮ หนุกไหมเนี่ยมึง เฮ้ยปลาติดเนี่ยอุ้ยจุ๊บ ไม่ติดเว้ยช่างแม่งทิ้ง ใส่เราทิ้งครับผมเป็นคนอย่างนี้แหละ นะก็เกรงใจครับไซส์ของอื่นมันต้องใช้เราทิ้งครับ ใช้มากไม่ดีครับ ต่อไปนะครับนี่ที่กด เอ ที เอ็ม กดหาตังค์ได้ เกือบหน้า ต่อไปครับนี่ก็ ห้องโดหยิบอย่างพอดี ก็แอดมินอัพ Ihnu ครับแอดมิน Ihnu ครับเขาทำให้ หนังวัวครับ แล้วก็นี่ อิดเอ็น นี่ก็ ภาพ นี่ก็อิดเนเธอร์นี่นี่ก็แก้วนี่ก็กระดูก นี่ก็บอลหิมะนี่ก็อิฐ นี่ก็ถัง นี่ก็คบไฟคบเพลิงไม่ใช่เหรอวะ นี่ก็ทรายนี่ก็หินนี่ก็ไม้โอ๊กนะ นี่ครับเป็นของสมน้ำหน้าคุณจากแอดมิน Ihnu ครับ ต่อไปครับมา แม่งยังรีวิวไม่หมดเลย มัวแต่อะไรไปนี่ไป spawn หนึ่งครับปึ๊บ spawn หนึ่งมีอะไรมั่ง ก็ กากาก แม่ง มีใครทำของหล่นไว้เนี่ย ไม่เก็บไว้เดินผ่านไป นี่ครับก็มีของไฮโดเหมือน spawn spawn นั่นแหละนะก็มี ที่ enchant ของ นะ ก็ spawn เล็กๆครับ ไม่มีอะไรก็มีที่วาร์ปไปหลายๆที่เลย สายกูไม่เอาสายไม่เอา สายไม่เอา ก็มันที่มีที่วาร์ปไปหลายที่เลยเอ้ยมันใช้นี่ได้ป่าวะ อีกแล้ว อีกแล้วกูมามาอยู่ไหนนี่ What the fuck What the fuck กูมาอยู่ที่นี่ได้ไงอึออึโอ้ shit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวโดน เห็นไหมผมมีอะไรอยู่ นี่ไข่มุกเอ็น เด้อ แม่งยิงไปมั่วเลยโอ้โหว่าไปไหนกูช่างมันไอ้แอป นี่อะไรวะเนี่ย ลิฟต์น้ำขึ้นไปก่อน เอาเอา กำ แปลงผัก นี่อะไรอีกวะไม่เอาเนี่ย ทิ้ง ทิ้ง บอกให้ทิ้งไงแม่งไม่ทิ้งให้กูเลย มันไม่มึง เพลเยอร์ ตาย ตาย โอ้โหแม่งเผาไหม้อย่างงี้อื้อหือมันมาก จุจุจุอย่าบอกใครกูตีมัน เอาตายแล้วมึงยังไม่ไปอีกศพมึงยังอยู่อีกนะมีโค้ดไรเดอร์อยู่เนี่ย นะ แล้วทำไม มึงต้องขังกูไว้อย่างนี้ด้วย เธอเธอเคยรักฉันหรือเปล่า น่าเพลเยอร์แม่งออกไปเลยสงสัยมันงอน บางคราวเธอดูช่างโหดร้าย มันถูกบังคับไปทุกอย่าง จนทำให้เราไม่แน่ใจ เธอเป็นตัวฉันดูไหม เย็ด แมว หมู มึงดุไหมเนี่ยหนุกไหมเนี่ย ที่มึงเสกแมวหมูเนี่ย ผมขอถามคุณหน่อยว่าคุณหนุกไหม คุณหนุกไหม คุณหนุกไหม หนุกไหม หนุกไหม หนุกไหมผมมีหนึ่งสองเจ็ดอยู่ผมไม่กลัวอะไร เยอะเลยหมูกู แม่งไม่มีอะไรมากครับกินเกียน ปัญญาอ่อนโอ้ ก็เซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟดีครับแอดมินไม่ใจหมา แต่แอดมินเกรียน เอา แอดมินก็ดีครับ แอดมินหาแอดมิน ก็ ดีครับมามาชมวิวสีเทากันหน่อยแล้วก็ก็หลบไปอย่างเงี้ยครับบู๊บู๊โดดไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ยังไงมันก็ไม่พ้น อ๋อมึงท้ากูใช่ไหม มึงท้ากูใช่ไหม มึงท้ากูใช่ไหมมึงท้ากูใช่ไหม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  ท้ากูใช่ไหม มึงท้ากูใช่ไหม ได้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 นี่มีหนึ่งสองเจ็ดอยู่ไม่กลัวอะไร อือหือ มาเลยมึงมาเลย มาเลย มาเลย <coughs> The Banhammer has spoken อ้าว อะไรวะ โดนแบนเหรอวะ No No อุตส่าห์เล่นด้วย อุตส่าห์เล่นด้วยแม่งไม่ให้เล่นด้วย No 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 โดนแบนได้ไงวะ No ทำไมทำไมทำไมเมื่อกี้ The Banhammer has spoken มันคืออะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ โดนแบนเซิร์ฟนี่เหรอเนี่ย เออ มันยังไม่ถึงเลย The Banhammer is spoken ไม่เข้าใจ ทำไม